ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นเทศกาลลูกอมดาว ใครที่ดองลูกอมดาวไว้เยอะๆ นาทีนี้นาทีทองรีบมาใช้กันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในร้านค้าลูกอมดาว มีอะไรน่าสนใจไหมหรือเราแบบต้องกอดลูกอมดาวไว้แน่นๆ เพื่อไปลุ้นเทศกาลครั้งหน้า แต่ถ้าใครมีลูกอมดาวใกล้แม็กแล้วก็ใช้ไปเถอะเนาะ มาดูในร้านค้ากันเถอะฉันบอกเลยนะ น่าสนใจ หน้าแรกเนี่ยก็จะมีออฟแสงป้องกันขโมยมาเบิ้ล 90,000 เลย เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน เปอร์เซ็นต์เริ่มต้น 30% สูงสุด 40% ถ้าลูกอมดาวเหลือๆ ไม่รู้จะซื้ออะไรมีของในร้านค้าหมดแล้ว มันก็ถือว่าเป็นออฟแสงที่น่าสนใจ แต่ถ้าเราแบบยังไม่โหด ยังจำเป็นต้องหาการ์ดหาจี้ที่โหดๆเพื่อมาประดับ ID ประทังชีวิตเนี่ย ออฟนี้ฉันก็ว่าตัดไปก่อนได้ เขามีสติกเกอร์ขายด้วยนะ แบบ 1,000 กับแบบ 2,000 จำกัดการซื้อ 30 ครั้ง ถ้าเป็นแบบสุ่มเนี่ยจะเริ่มที่ 1,000 นะ แต่ถ้า 3 ดาวราคาขายจะอยู่ที่ 2,000 รูนห้ามเคลื่อนย้าย 40% ราคา 90,000 รูนนี้ก็น่าสนใจนะ ยกเลิกการเปิดโอลิมปิกราคา 80,000 เปอร์เซ็นต์ 35% คอร์สพี่โค 160,000 ใครที่มีพี่โคอยู่แล้ว แล้วแบบไม่มีคอร์ส นาทีนี้เลยนะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อคอร์สไง เสียลูกอมดาวเสียเพชร คอร์สต่อมาฮันเตอร์พิวราคา 140,000 ถ้าใครมีฮันเตอร์พิวอ่ะ คอร์สมันจะทำให้น้องเล่นง่ายและโหดขึ้นมากๆ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องแสงตำนานนะ ราคา 55,000 ใครที่มีการ์ด EVO ก็ซื้อได้นะ ในนี้ก็จะมีเมเรียว เดทและฮิลดา มีแค่ 3 ตัว เป็นการ์ดตัวแม่แผนที่ที่ใหม่แหละ แต่ก็ใกล้จะไม่ใหม่ละ เขาเริ่มนับเขาดาวแล้วไง วีรสตรีไนกี้ราคา 140,000 ตำนานเดท 130,000 ตำนานเมเรียว 110,000 ตำนานฮิลดา 100,000 อีโวเดท 90,000 อีโวเมเรียว 70,000 อีโวฮิลดา 70,000 ยอมลาจักรพรรดิราคา 80,000 ลูกอมดาว พี่เคนราคา 60,000 Immortal Jinny 15,000 แบ็กนิโคราคาเท่ากันเลย สุดท้ายก็จะเป็นเพชรทิศโลมี่ราคา 45,000 การ์ดก็จะมีเพียงแค่เท่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูจี้เครื่องรางกันต่อ เริ่มด้วยหมวกอัศวินไทยเทดาร์ก 100,000 เกาะลอยฟ้าเนรเทศ 90,000 ไมกุหลาบดาร์กเลยนะ ราคา 90,000 หมวกไล่กา 80,000 อันนี้เป็นหมวกไล่กาไทเทเนียมนะ เกาะลอยฟ้ากับดัก 80,000 รองเท้าติดปีกโค ใครที่ไม่มีแล้วมีลูกอมดาว แนะนำให้ซื้อนะ ราคา 70,000 ตะเกียงเวทนางฟ้า ราคา 70,000 แรงอยู่นะ สโนแองเจิลราคา 60,000 ปืนหมัดเควินราคา 50,000 น่าเอาไปเล่นกับเดทเหมือนกันนะ หมวกไทเทเนียมดิชาร์จราคา 55,000 แป้นลาดตระเวนวาร์ปราคา 50,000 บัตรเชิญในประเทศ 45,000 เธอบัตรเชิญ drop 40,000 ราคาดีเลยนะ อยากได้จี้เหมือนกันนะเนี่ย โดนก๊อปปี้สายลับราคา 40,000 ระเบิดหุ่นไล่การาคา 30,000 สวิตช์พอทัช 25,000 ชิ้นนี้ก็อยากได้อ่ะ อุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy ราคา 20,000 ราคาดีด้วยนะ รองเท้าแลนด์มาร์ค 15,000 สุดท้ายตาไม่เคลื่อนย้ายราคา 12,000 ลูกอมดาว เผื่อใครสนใจออฟแสงนะ ก็จะมีออฟล็อกเมืองคูณกับยกเลิกขังฟองสบู่ เปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์ 40 ไปเลย ราคา 50,000 ลูกอมดาว ไม่ยุติธรรมเนาะ ป้องกันขโมยมาเบิ้ลน่ะ ให้สุ่ม แล้วราคาก็แพงอีก เข้าใจแหละว่ามันเป็นออฟที่ดี แต่แบบให้สุ่มเปอร์เซ็นต์อ่ะมันช้ำใจ เราต้องมายอมใจด้วยกิจกรรมกันเธอ กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมการเขาดาวนะ เมื่อเราล็อกอินเข้าเกม เราก็จะได้การ์ดมาสะสม เก็บสะสมเอามาแลกของรางวัล สะสมการ์ดครบ 5 ใบได้ 1,000 เพชร 4 ใบเป็นแพ็กการ์ด EVO 3 ใบเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะ ก็ต้องหนี พิคาซัตกับสาวน้อยโซฟี หนีให้พ้น 3 ตัวนี้เธอ ควีนสีเลือดด้วย 2 อันเป็นจี้เครื่องรางนะ จี้เครื่องรางก็เลิกใส่ได้ไหมอะจี้เครื่องรางเหล่านี้คือมันมีจี้เครื่องรางยุคใหม่ๆ เยอะแยะมากมายอะที่มันแบบก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรอะควรเปลี่ยนพวกนี้ออกได้แล้ว สุดท้าย 1 อันเป็น 500 ลูกอมดาวนะ ทีนี้เรามาสรุปอีเวนต์กันเธอว่าในร้านค้าลูกอมดาว มีอะไรน่าสนใจ รูนน่ะมันน่าสนใจนะ ถ้าเธอมีการ์ดครบ จี้ครบพร้อมเล่น ก็ลองมองรูนได้นะ ราคา 90,000 ได้เปอร์เซ็นต์ 40% มันคุ้มนะรูนยกเลิกการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn น่ะ เปิดโอลิมปิกก็น่าสนใจนะ แต่ว่าถ้าให้เลือกระหว่างยกเลิกการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn กับยกเลิกการเปิดโอลิมปิก ในยุคนี้ตัวละครเคลื่อนย้ายเริ่ม turn มันเยอะ มีรูนนี้ไว้ดับมั่น มันช่วยชีวิตได้เยอะจริงๆนะ คอร์สพี่โคถ้ามีลูกอมดาวถึง แนะนำให้ซื้อเลยประหยัดไปได้เยอะมาก ใครที่เป็น main ฮันเตอร์พิวแนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะ ราคา 140,000 คุ้มเลย ถ้าได้คอร์สไปน้องเล่นง่ายขึ้นมากๆ แต่ว่าน้องตัวไม่มา มาแต่คอร์สกล่องแสงตำนานอันนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าใครมีเมเรียว มีเดท มีฮิลดาอยู่แล้ว สามารถที่จะอัปเกรดเป็นตำนานเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ วีรสตรีไนกี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะ เล่นแผนที่สิ่งมหัศจรรย์คือเปรี้ยวคือเก่งมากๆเธอ ร่างเนี้ยต่อให้ไปเล่นแผนที่อื่นนะ มันก็รอดเพราะว่ามีป้องกันขโมยมาเบิ้ล และถ้าเรามีหมวกโล่ทองไปด้วย ซับน้องคือดี ส่วนเดทฉันยังมองว่ายังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ ในแผนที่เก่าๆ แต่อาจจะเล่นยากถ้าไปเจอพี่พระอภัย แล้วก็น้องมันวอน เขามี skill บังคับลงเกาะร้างไง อย่างที่บอกน้องเก่งแผนที่เก่าๆ มันยังพอแก้ทางได้ไง โดยการวางกับดักวางหลุมดำไว้เกาะร้าง ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่สำหรับฉัน แล้วตัวเนี้ยฉันบอกเลยนะ แนะนำเลย เป็นตัวที่ป่วน เมเรียว ถ้ามีจี้ซับนะ ฉันบอกเลย น้องเก่งมาก ถ้ามีคอร์สด้วย น้องจะยิ่งถึก เพราะว่าถ้าเล่นร่างตำนานน่ะ น้องได้แค่เก่ง อาจจะยังไม่โกงเท่าร่างคอร์ส ถ้าเจอโจมตีด้วยพวก skill ขโมยมาเบิ้ลร่างตำนานจะขิดเร็วมาก ถ้ามีคอร์สน้องจะมีเปอร์เซ็นต์รอดค่อนข้างสูง ถือว่าเป็นการ์ดที่แนะนำนะเมเรียว มาถึงแม่เสือสาวฮิลดา น้องเนี่ยไปทางสายไฮบริดนะ วิกได้ล้มได้ แต่ถ้าไม่มีคอร์สก็แอบยากเหมือนฮันเตอร์พิวเลย คอร์สมันทำให้ตัวนี้เล่นง่าย ถ้าจะหยุดที่ร่างตำนาน ฉันมองว่าเพิ่มเพชร ไปเอาเมเรียวดีกว่าอีกแค่ 10,000 ลูกอมดาวอะเล่นสายล้มเปรี้ยวกว่าอีก แต่ถ้าใครชอบในความถึกและบึกบึนของน้อง ก็ห้ามพลาดนะ ราคา 100,000 ลูกอมดาวก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลย ถ้าไม่เล่นแผนที่สิ่งมหัศจรรย์นะ น้องสวยถึกและบึกบึนมากๆ ถ้าเล่นแผนที่เก่าๆนะ แล้วจะโจมตีฮิลดา คิดหนักนะ เจอสลายเมืองขึ้นมาเกมพลิกได้เลย หรือถ้างบไม่ถึงตำนาน อีโวเมเรียวเธอเปรี้ยวได้ไม่แพ้ร่างตำนานเลย เรามาต่อกันที่จี้เครื่องรางนะ จี้เครื่องรางที่น่าสนใจก็จะมีหมวกอัศวินไทเทเนียม เกาะลอยฟ้าที่ถูกในประเทศ ไมกุหลาบต้องสาบ รองเท้าติดปีกโค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฉันให้น่าสนใจก็จะเป็นบัตรเชิญ drop ถ้าแบบมีลูกอมดาวเหลือๆแล้วไม่มีพวกไบเกอร์นะ ลองมองแป้นสายลับ spy ราคา 20,000 พอช่วยยื้อชีวิตจากพี่โคได้สำหรับฉันนะที่คุ้มค่าที่จะแลกอะ่ะ ฉันมองอยู่ 3 ชิ้น มีเกาะลอยฟ้าในประเทศ แผนที่ใหม่ๆคือมันเหมาะเลยนะ มันช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยาก ไมกุหลาบต้องสาบก็เอาไปเล่นได้กับหลายตัว มีกันวิก มีเชิญ มี debuff กุหลาบ เอาไปเล่นกับเมเรียว เอาไปเล่นกับพี่พระอภัย เอาไปเล่นกับน้องมันวอน เอาไปเล่นกับไนกี้ได้เลยเธอ มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าจริงๆ รองเท้าติดปีกโคถึงมันจะไม่ใช่เวอร์ชั่น dark แต่เพียงแค่เปอร์เซ็นต์ธรรมดาฉันก็มองว่ามันก็คุ้มค่าที่จะแลกนะ หลักๆก็ที่มองว่าคุ้มก็จะมีอยู่ 2 ชิ้น 3 ชิ้นนี่แหละ แล้วถ้าต้องเลือกล่ะ ระหว่างจี้กับการ์ด ควรเลือกอะไร ส่วนตัวฉันมองว่าให้เลือกการ์ดโหดๆนะ สักหนึ่งใบ มาประดับ ID ก่อน ระหว่างมีการ์ดโหดกับมีจี้โหดอะมีการ์ดโหดมันจะเล่นได้มากกว่า ถ้างบน้อยแล้วเอาการ์ดที่เปรี้ยวได้ ก็แนะนำเมเรียวเธอสำหรับอีเวนต์นี้ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจก็ save save เพชรกันไว้ได้นะ นับเขาดาวแล้วในอนาคตเนี่ยเผื่อมันจะมีอะไรที่น่าสนใจ อ้ออีกอย่างหนึ่งฉันลืมเธอกิจกรรม มันมีกิจกรรมการเล่นการ login ด้วยนะเผื่อใครแบบจะทำอีเวนต์นี้ ได้ลูกอมดาวค่อนข้างเยอะเลยก็อย่าลืมมาทำกันนะ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม